สวัสดีครับ ผมกีรติเสริมประภาสิน ประธานหาญตระกูลมูลนิธิประเทศไทย วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานของตระกูลผู้วันนี้ ก็ก้าวเข้ามาก็เริ่มประทับใจในเรื่องของการให้การต้อนรับนะครับ แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะมีบุคลากรของตระกูลผู้เนี่ยมากมายที่เข้ามาช่วยดูแลการจัดงานครั้งนี้ ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ คนนะครับเป็นที่เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ลูกหลานตระกูลผู้เนี่ยเห็นเห็นที่ความสำคัญของงานในวันนี้ งานในวันนี้ก็อย่างที่พวกเราทราบกันก็คือว่าเป็นการรวมตัวกันของ สิบสาม แซ่ของสมาคมไหหนำแห่งประเทศไทย ที่ต้องการให้พวกเราเนี่ยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้มาพบปะพูดคุยกัน เกิดขอให้เกิดประโยชน์นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าทุกๆงานที่เกิดขึ้นจากนี้ไป ก็จะทำให้ทุกๆแซ่ได้เห็นเป็นตัวอย่างที่ดี การให้การต้อนรับก็ดีนะครับส-ส-สถานที่ก็ดีนะครับ การดำเนินงานทุกอย่างเนี่ยผมถือว่าดำเนินงานลักษณะแบบเป็นมืออาชีพ ก็ต้องขอชมเชยด้วยความจริงใจณที่นี้ แล้วก็อยากจะฝากเรื่องหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของแซ่เป็นสิ่งที่คนจีนเราเนี่ยยึดถือในเรื่องของการเคารพบรรพชน เป็นสิ่งสำคัญเป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจแซ่เนี่ยเรามีมาประมาณสำหรับประเทศจีนเนี่ย สามพัน กว่าปีแล้วนะครับ หลายๆแซ่ก็อาจจะเป็น สองพัน ปีหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่นับเป็นพันๆปีทั้งนั้นเลย เป็นลักษณะพิเศษอารยธรรมพิเศษของคนจีนที่เหนือกว่าชาติทุกชาติในโลกนี้ แซ่อื่นเนี่ยชาติอื่นเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้อย่างอย่างประเทศจีน นั่นหมายความว่าการเคารพบรรพชนเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีมีสิ่งที่ดีในชีวิต มันก่อให้เกิดประโยชน์มากมายมหาศาล ผมเองก็ได้ประสบการณ์กับตนเองในการที่เข้ามาดูแลในมูลนิธิ ได้ช่วยเหลือมูลนิธิ เราได้รับกลับไปก็คือว่าเราเรามีความสุข แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะบังเกิดผลในทุกด้านให้กับเรา ก็หวังใจว่าตระกูลแซ่ผู่เยาวชนก็จะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญให้กับผู่ตระกูล เป็นร้อยเป็นพันปีจากนี้ไป ขอขอบคุณมากครับ